ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับ PeemGravity นะครับผมวันนี้เราก็จะมา แกะลายวิ่งสนามใหม่กันนะครับ ที่เพิ่งเข้าเมื่อวานนี้นะครับผมเข้าวันที่ 11 เดือน 11 นะครับกับด่าน Thousand House Miaozhai นะฮะเป็นด่าน4ดาวนะครับผมนะซึ่งเราบอกไว้เลยว่ามันก็มีจุดยากอยู่หลายจุดพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับสนามนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ
I'm crawling round, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly.
หลังจากที่เราไปดูการเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในฉบับ replay กันนะครับ เราจะแกะลายไปทีละจุดทีละจุดไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นมานะครับ ก็ super start snap drift ไปปกตินะครับ จุดนี้นะครับผมก็ พอหลังจาก snap นะครับ ก็พุ่งตรงไปปกติ flying นะครับ พอ flying แล้วลงพื้นก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยกด landing นะครับ เพื่อที่จะ รีดความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ พอลงมาแป๊บหนึ่งกด landing ครับ แล้วพอ landing นะครับผมเราก็เข้าโค้งเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากด mini boost ถี่เกินไปนะครับ เวลาเราเข้าโค้งแรกครับ ความเร็วมันจะตกเยอะเกินไปนะโอเคครับ ไปต่อครับ นี้ก็ double boost ไปนะครับ แล้วก็ advance CWW ตรงจุดนี้นะครับ แนะนำว่าให้ เข้าทางด้านขวามาก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเพื่อที่จะ drift ต่อ boost ตรงนี้นะครับผมนะแต่อันนี้ผมจะใช้เป็นวิธี 45 Quick Turn นะครับ แล้วก็ต่อ boost ไปครับ หรือใช้ Quick Turn แล้วก็กดต่อ boost ไปเลยก็ได้ครับผมเช่น พอต่อ boost ไป อันนี้ก็เหลือ landing boost ไว้นะครับ เหลือ landing boost ไว้ 1 อันนะครับ แล้วก็ drift CWW ไปครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวขวา drift quick turn CWW ไป แต่ว่าแนะนำว่าให้เหลือ nitro ไว้ 1 ถังนะครับ จุดนี้นะครับผม หลังจากที่กระโดดข้ามมานะครับ ก็ทำ CWW นะครับ หรือ WCW หรือ WCWW ก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัดนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็น WCWW ใน lap แรกนะครับพอดี mini boost มันผิดจังหวะไปนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ก็มันก็เกณฑ์เป็นการที่เราแก้นะครับ เป็นเรา โอเคครับดูต่อครับ ตรงนี้นะครับ พอหลังจากที่ drift บนสะพานแล้วนะครับผมก็ CWW ลงมานะครับ แต่ทีนี้ตรงเนี้ยตรงด้านล่างนะครับ มันมีโค้งที่ เราไม่สามารถเลี้ยวปกติได้จนสุดทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การ drift แบบฉลับครับผมก็คือแตะ drift นิดเดียวนะครับ แล้วก็ควบคุมทิศทางรถแทนนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ตรงจุดที่ผมเล่นอันนี้คือยังมีพลาดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พอ drift เสร็จปุ๊บก็ต่อ boost มานะครับและหลังจากต่อ boost ก็ over drift CWW เหยียบแท่น boost ใส่ครับ อันนี้ก็เหยียบแท่น boost ใส่ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าทางลัดนะครับ ผมให้ drift เผื่อไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เข้าลึกแบบนี้นะครับ ก็ drift แล้วก็กด Quick Turn CWW นะครับ W อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็คือพอ drift Quick Turn ปุ๊บจะได้ CW แล้วทีนี้มันจะได้ Flying Boost นะครับ ก็จะเป็น CWW นั่นเองครับผมไปต่อครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ nitro จะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้ตัด nitro แล้วก็ทำ CWW แทนครับ แล้วก็จุดนี้ครับ เช่นเดียวกับตอนเริ่มเกมมานะครับ ประมาณโค้งที่ 3 เนาะก็จะหักขวานะครับ แต่ว่า ตรงนี้นะครับให้เราชิดซ้ายไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยวหักไปทางขวานะครับ เพื่อที่จะเข้าทางลัดด้านหน้าก่อนที่เราจะไปสู่รอบที่ 2 นั่นเองครับ แต่ว่าตรงนี้ผมใช้เป็น 45 ตัด nitro CWW นะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ไปเลยครับ drift ตัด nitro 45 CWW ไป แล้วก็เข้าสู่รอบที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ต่อ boost ไปเหลือ mini boost หนึ่งอันนะครับ เหลือ landing boost ไว้นะครับ แล้วก็ drift CWW ไปครับ แล้วก็มาตัด nitro ตรงนี้ครับ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือน lap แรกที่เราเคยทำนั่นเองครับผม แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู Easter egg ของแผนที่นี้กันครับผมไป โอเคครับเราก็มาดู Easter egg กันครับหลังจากที่เราเข้าทางลัดตรงนี้มานะครับผมนะเราก็ตรงมาตรงสะพานแล้วก็เหินขึ้นมานิดนึงครับมันจะมีช่องว่างอยู่ ตรงนี้ครับผม ช่องนิดเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือ Easter egg นะครับผมเราก็เข้าไปเลยครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับ เอ๋รถเราไม่แรงพอเหรอ เราก็ถ้าไม่แรงพอก็ต้องกดอัดไนโตรนะครับเข้ามาก็จะเป็นแบบ แนวจีนๆหน่อยนะครับเป็นโต๊ะนะเหมือนนั่งกินอาหารกันนะเป็นภัตตาคารนั่นเองครับโอ้ ไอ้เก้าเหมียว มีแมวด้วยนะครับทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Easter egg ของแผนที่นี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการ แกะลายวิ่งนะครับแบบพื้นฐานสุดๆนะครับสำหรับแมป Thousand House Miaozhai นะครับถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมนะ ถ้าหากชอบหรือถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง PeemGravity ไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Facebook กันไปด้วยนะครับชื่อ PeemGravity เช่นเดียวกันครับมีสตรีมทุกวันช่วง 2 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ